การเบรกเนี่ยเราใช้เบรกยังไงอะพี่ เพราะว่าหลักสูตรนี้เคยแนะนำให้น้องและน้องหลายๆคนเอาไปใช้ก็ทำได้ดีมากๆโอเค สวัสดีครับ วันนี้พบกับหลุย Moto Ride Fun แค่บิดชีวิตก็สนุก ตอนนี้เราอยู่ในช่วง MRF Basic The Series นะฮะ คลิปนี้สนับสนุนโดย Moto Ride Fun แค่บิดชีวิตก็สนุก พูดง่ายว่าทำเองสนับสนุนตัวเองครับ คือเป็นแบบว่าหลังจากที่ผมได้สอนน้องๆหลายๆคนแล้วอะ แล้วก็มีคนหลายๆคนคิดว่าเออการเบรกเนี่ยเราใช้เบรกยังไงอะพี่ เพราะว่าน้องหลายๆคนส่วนใหญ่จะถนัดเรื่องใช้เบรกหลังอะและหลังจากที่น้องเขาได้รู้เรื่องนี้ไปอ่ะก็ทำให้น้องเขาอ่ะสามารถที่จะเบรกได้ดีเยี่ยมมากครับ ดังนั้นเรามารู้จากวิธีการเบรกกันก่อนนะครับสำหรับในกรณีรถของเจ้ารถจักรยานยนต์เนี่ยมันจะมีอยู่สามเบรกด้วยกันครับคือหนึ่งคือเบรกหน้า สองคือเบรกหลัง สามคือ Engine Brake แต่สำหรับในกรณี Basic Course ตรงนี้เราจะยังไม่สอนใช้ Engine Brake หนักนะฮะ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะทำให้การขับขี่นั้นยากมากๆ ดังนั้นเราจะมาสอนเรื่องการใช้เบรกกันก่อนฮะ โดยเบรกแรกที่เราจะใช้กันและนิยมกันมากที่สุดฮะ คือ เบรกหลัง เดี๋ยวผมจะ เบรกหลังจากจุดตรงเสาตรงนี้ฮะ นี่เสาตรงเนี้ย แล้วไปเลยเส้นตรงนู้นถึงจะเบรกนะฮะ เดี๋ยวผมจะเบรกหลังให้ดูนะครับ ให้เบรกเดียว <laughs> รุด ถ้าเบรกหลังเบรกเดียวมันก็จะทำให้เรา ชะลอรถได้น้อยที่สุดฮะ เอ้ย น้อยเกือบที่สุดครับ สำหรับน้อยที่สุดนั่นคือ Engine Brake อันนี้คือการใช้เบรกหลังแค่เบรกเดียวนะครับ ถึงจุดนั้นปุ๊บเราจะกำคลัตช์แล้วก็เบรกก่อนนะครับ เพื่อที่เป็นแบบว่าเราจะได้แยกประสาทได้ดีขึ้น ถ้าสำหรับเรื่องการเบรกที่ดี เดี๋ยวผมจะไปแนะนำในอีกคอร์สหนึ่งนะฮะ อันนี้สำหรับ basic ในการแบบฝึก ประสาทสัมผัสก่อนครับ โอเค งั้นเดี๋ยวเรารอบนี้เราจะใช้เบรกหน้าครับ รอบก่อนเราใช้เบรกหลัง รอบนี้เราใช้เบรกหน้าแต่ใช้ความเร็วเท่าเดิมครับ โอเค เต็มตัว พร้อม ไป เบรกหน้าระยะเราจะไม่เกินเลยครับและดูเบรกหลังดูดิเห็นอาการเห็นดำๆตรงนั้นไหมนั่นคืออาการที่เรียกว่าล้อล็อกนั่นเองครับถ้าหากเราเกิดกรณีที่ว่าเราเทโค้งอยู่ใช่ไหมแล้วเรากดเบรกหลังจนเกิดอาการล้อล็อกอ่ะล้อหลังมันจะหยุดและเกิดการดีดที่ทำให้คนขับขี่หลุดออกจากตัวรถได้เลยครับ และต่อไปคือการใช้เบรกหน้าและเบรกหลังพร้อมกันครับ ไปเตรียมพร้อมเบรกหน้าเบรกหลังพร้อมกันแต่ตอนจังหวะตอนเราลงอ่ะให้เอาให้เราอ่ะเอาขาซ้ายลงนะมันจะทำให้เรามีเบรกหน้ากับเบรกหลังอยู่ที่มือตลอดโอเคเตรียมพร้อมสาม สอง หนึ่งไป ระยะจะน้อยมาก ดังนั้น การที่เราจะเบรกให้มีประสิทธิภาพในสำหรับ basic ตรงนี้คือหนึ่งคือขี่ไปเลยเส้น กำคลัตช์พร้อมกับกดเบรกหน้าเบรกหลังพร้อมกันหมดแล้วอือ <laughs> กดเบรกหน้าเบรกหลังพร้อมกันนะกำคลัตช์พร้อมกดเบรกหน้ากดเบรกหลังพร้อมกันฟับแล้วเอาขาลงถ้าเราอยู่เกียร์ไหนเราค่อยตบลงหลังจากที่เราจอดได้แล้วครับหรือในบางกรณี เราไม่ต้อง กำคลัตช์เลยก็ได้ครับเราแค่ขี่ไป เดี๋ยวลองทำให้ดูนะฮะเราขี่ไป กดเบรกหน้าเบรกหลังเอาให้รถมันดับไปเลยก็ได้อย่างเช่นอย่างนี้ฮะ ปล่อยให้รถมันดับไปเลย เพราะว่าถ้าหากเรากำคลัตช์ engine brake มันจะไม่มี เนื่อง เราก็เนื่องจากเราแยกประสาทที่เป็นแบบว่าไปตบเกียร์ลงอ่ะมัน มันอาจจะยังยากอยู่ครับดังนั้นเรา ปล่อยคลัตช์แล้วก็กดเบรกหน้าเบรกหลังให้รถดับไปเลยครับโอเคสำหรับอันนี้คือการฝึกเบรกหน้าและเบรกหลังครับอย่างแรกที่เราจะควรจะฝึกคือกำคลัตช์และกดเบรกหลังแต่ต้องเผื่อระยะครับเพราะว่ามันหลุดแน่นอน และส่วนอย่างที่สองครับคือกำคลัตช์และกดเบรกหน้า ฟ้าบ ส่วนอันดับที่สามก็คือปล่อยคลัตช์แต่กดเบรกหน้าเบรกหลังให้รถดับและจอดครับแต่กติกาตรงนี้คือเราจะต้องเลยจากเส้นตรงนี้แล้วเราเริ่มเบรกครับ สำหรับในกรณีดังกล่าวตรงนี้คือการฝึกเบรกนะครับสำหรับรถเล็กรถใหญ่สามารถใช้ได้ด้วยกัน ซึ่ง ถ้าหากมีข้อสอบถามในการขับขี่ก็สามารถลองคอมเมนต์แล้วก็ inbox เข้ามาได้ครับเพราะว่าหลักสูตรนี้เคยแนะนำให้น้องและน้องหลายๆคนเอาไปใช้ก็ทำได้ดีมากๆแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าถ้าหากชอบก็ฝากกดไลค์กด subscribe ให้กับช่อง Moto Ride Fun ฮะแค่บิดชีวิตก็สนุกแล้วเจอกันใหม่เดี๋ยวปิดกล้องกัน